ค่ะสวัสดีพี่น้องสวัสดีหมอทุกคนมาพบมกันสิกันเคยพี่น้องยยามเศร้าเกับทั้งนานจนี้มีงานพี่น้องงานยังก็ปนมกันเลยจ้าเป็นงาน phát cắn hết nhang nọ, còn nong làc cứ mãi để sáu sen, bảo kham mãi để sáu thế này, siết pha cắn hết nhang bạn này, thay rồi, thay rồi, còn là song chong con tờ sáu bởi vì nhiều quên là song sao mà dần mà bừng đưa bên hông đấy bởi vì sao mà dần quân tới sao đấy bởi vì là song sao anh ยำยำดีพี่น้องเลยหยกเจ้าเือนขวใหม่เือนขวดหลังเก่ามันหอมโพทพี่น้องเอาก็เ้ยมาไหว้แทน่ะออ คันแม่มีแผนการเฮ็ดเฮื่องก่วใหม่แบบแบบผู้อีกหอดมึงหยกเลยพี่น้อง ดีพี่น้องวัวหยวัวยองถ้าดีพี่น้องเลยมันกอาาวมันคว้านเนี้ยนี่แหละเราพยายามขาวดังเงื่อนหัวใหม่เมื่อใหม่เราีเราพี่น้องมันควนเนี่ยเลื่อยยันเงืนเลื่อยดำน่าดำว่ะเลื่อดบขาวมื่อนี้มีมีงานกินฟรีลายพี่น้องว่าสันงานกินฟรี

ต่ว่าสิไปงานไก่ก่อนเนาะเพราะวะ่างานไก่เพิ่นพาไปส่งเคยได้เพิ่นอันแมนก็ช้านี่แล้วเนาะ ไปทางจะสาวเพรว่าทางเจ้าบ้านนาะพ่นจิบรจัดเนาะพ่นจิบจัดบอลเดียวเฮ้

Be it. Up.

那个不通吧。

ไปแต่นี่ล่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสวัสดี